เป้ง2,700ตามมาด้วย6,200เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราไปอยู่กันในเกม Wild Coaster นะครับผมมา วันนี้เราจะมาเล่นบอกสูตรกันอีกแล้วนะครับผมก็จะมาดูตารางการแจกกันนิดนึง นะว่าไปยังไงตารางการแจกก็จะเป็นประมาณนี้คร่าวๆนะฮะ ดูกันคร่าวๆคร่าวๆพอแล้วผมเดี๋ยวจะมาแจกสูตรให้ดูมาครับผม มาทุนที่100แล้วผม bet 5 บาทกันก่อนเบาๆชิวๆเบรๆกันไปนะครับผม10 ทีกันไปครับผม กดกันไปก่อนนะผมว่ากดยังไง แบบว่าสมัครแอคล็อกมาแบบกดไม่ติดเป็นเพราะอะไรนะ เดี๋ยวผมจะบอกสูตรนะผมว่าทำไมกดไม่ติดโหจะไม่ติดเลยนะ ไม่ออกเลยอะ เฮ้ยมาอยู่วายมา เอา มาแต่ไม่จ่ายไหลวะนะ ไม่ออกเลย ไม่ออกเลยเห็นปะ พอก่อนเลยพอก่อนเลยดีๆพอก่อนเลย พอก่อนเลยนะผมเบาๆไปกดดูก่อน หาวายก่อนครับผมหาวายก่อน วายไม่โผล่เลยเว้ย เฮ้ยวายไม่โผล่เลยเว้ย วายมาแล้วผมให้กดวายแล้วผม10 ทีนะผม1 2 3 4 5แล้ว6และ7และ8และ9และ10นะครับผมแล้วเรามาดูกันว่า จะได้หรือไม่นะครับผม10 ทีเหมือนเดิมเลยครับผมไปครับเริ่มครับ มาแล้วผมเข้าวายมาแล้วผม เป้งมาแล้วฮะมาแล้วผมเริ่มขยับและแก้วน้ำออก864โอ้ จากขาดทุนนะ กำไรมาแล้วผมจากขาดทุน ขออนุญาตเพิ่ม bet เลยละกันขออนุญาตเพิ่ม bet เลยละกัน แล้ววายเข้าอีกแล้ววายเข้าอีกแล้ว เป้ง เป้ง2,400เป้ง1,600กะว่าจะไหลให้มันไหลมันไม่ไหลให้ไง ไม่ไหลให้ด้วยนะ ประเด็นไม่ไหลให้ด้วยนะ แล้ววายเข้าอีกแล้ว แล้ววายมาอีกแล้ววายมาอีกแล้ว4,500แล้วไหล สวยงาม4,000 11,000ถือว่าสวยอยู่ถือว่าสวยอยู่ถือว่าสวยอยู่ถือว่ามาดีถือว่ามาดีแล้ววายมาอย่างนี้ วายหลายตัวจัด วายหลายตัวจัด นี่ไง5,000ครับดิ หวดเข้าไปดีถึง2,400 ยาวครับผมยาว720 2,800เอาจัดเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัด ครับผมขอ bet 200เลยละกันถ้างั้นขอ bet 200เลย มาแล้วครับผมมาแล้ว เป้ง2,700ตามมาด้วย6,200ของจริง มาผมขอดอกสุดท้ายเลยมาขอดอกสุดท้ายเลย ขอดอกสุดท้ายเลย มา แท็กซี่ออกอุ้ย18,000ฮะมาแล้ว18,000ของจริง ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม